กระเป๋าของกิน
ของกินสภาพนี้นะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง Mon My Life นะครับ และนี่ก็คือผมครับ มอนครับ ส่วนคนถัดมาก็คือแฟนผมเองครับ วิวครับ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวกันที่เขาหลวงสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยกันนะครับ
มีเผือกด้วยใช่ไหมคะ
ถ้ามีครับลูกจ๋า
อันนี้มีสังขยาอย่างเดียวใช่ไหม
สังขยากับไส้กรอกครับหนูจะปนกันอย่างละครึ่งได้
เอาปนกันเอาปนกัน
พอดีอันนี้ลุงหยอดกำลังหยอดอยู่แล้วก็จะจะอันนี้ได้ลูก
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับลูก
อันนี้คือ
อันนี้เป็นตลาดริมเขื่อนเจ้าพระยาครับครับ
ไม่ใช่ถนนคนเดินใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ตลาดตรงนี้มันจะมีประจำครับผมเพราะถนนคนเดินจะมีที่ว่างๆก่อนที่จะเข้ามาตลาด ทั้งหมดเป็นสี่สิบจ้ะลูกขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ยี่สิบหกนาทีนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอุทยาน แห่งชาติรามคำแหงแล้วนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาก็คือ เข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คอินสถานที่มาก่อน เพราะว่าต้องจองล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย สิบห้า วันครับ เขาถึงจะให้เข้ามาแก้ปัญหาก็คือเราต้องมา walk in เข้ามาตอนเวลาตีห้าครึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอตีห้าครึ่งจนกว่าจะได้เข้าอุทยาน เลยต้องไปหาที่นอนที่อื่นก่อน
A few moments later.
ตอนนี้เวลาตีสามเราออกมาจาก อุทยานรามคำแหง เพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้ต้องรอเวลาตีห้าครึ่งถึงจะต้องไป walk in เพื่อรับบัตรคิวนะครับ เราก็เลยออกมาขับมาได้ประมาณหกกิโลก็เจอปั๊มปตทนะครับ ก็จะเป็นที่พักชั่วคราวของเรา เพื่อรอเวลาตีห้าครึ่งไปรับบัตรคิวที่อุทยานอีกครั้งหนึ่งครับ รับอย่างเดียว ครับตอนนี้ก็เวลา ตีสี่สี่สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปอุทยานรามคำแหงเพื่อไป walk in เข้าอุทยานนะครับ เอ่อเท่าที่ดูข้อมูลคือเขาจะรับแค่หกสิบคนนะครับ ถ้าเราไปไม่ทันก็ จะเสียเที่ยวก็เลยออกไปรอเผื่อไว้ก่อน ครับไปกันเลยครับ ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเรา ต้องรอนักท่องเที่ยวที่เขาจองไว้แล้ว cancel ไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เต็ม แต่ว่าเราก็ยังได้คิวที่เจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอคอยดูว่า จะได้เข้าไปไหมครับ
กินข้าวรอก่อน
กินข้าวเรากินอะไร
ของเมื่อคืน
ครับก็เดี๋ยว
ซื้อไปเยอะกินไม่หมดเลย
คอยติดตามต่อไปครับ
ในที่สุด
ตอนนี้สรุปแล้วก็คือเราได้เข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนอ่าไม่ได้มาเช็คอินนะครับ
ถ่ายรูป
ก็เลยได้เข้า เจอกันบนภูครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมของนะครับ จะขึ้นไป ของที่เราเตรียมไปก็มีไม่มากครับ มีประมาณนี้ กระเป๋าสองใบ เต็นท์หนึ่งใบ เอาไปเองนะครับ แล้วก็ขนม กระเป๋าแฟนหนึ่งใบ
กระเป๋าของกิน
กระเป๋าของกินนะครับ
มีแต่เรื่องกิน
<laughs> บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับ ก็น่าจะชื้นๆ ดูแล้วน่าจะใช้เสื้อกันฝน ตอนนี้เราก็รอเวลาครับ รอเวลาสองโมงเพื่อให้ขึ้นไปครับ เพราะว่าเขาจะให้ขึ้นตอนเวลาสองโมง ก่อนขึ้นก็ต้องไปลงทะเบียนกันนะครับ ดูบรรยากาศครับ ครับงั้นก็ขอตัวเตรียมของก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ไปดูชุดดิวิว
รีวิวชุดเหรอ
นี่ครับชุด ขึ้นเขาหลวงปีในปีนี้ สภาพนี้นะครับ อ่ะวิว โชว์เขาหน่อยของเขา
<laughs> ยังไงจะไปดับเพลิงเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นป้ายบอกระยะทางนะครับ ถ้าพักแรมเราจะสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร นะครับ อันนี้เป็นสวนสมุนไพรนะครับ ขึ้นมาข้างแรกจะเป็นสวนสมุนไพรก่อนเลย ไป ไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อน
อันนี้เราแค่วอร์มเครื่องนะ
หืม
แค่วอร์มเครื่องก็เลยต้องเดินช้าๆก่อน
วันนี้แค่วอร์มเหรอเนี่ย
เราเดิน
ระหว่างเราเดินขึ้นมาเจอไม้ครับ ช่วยตัวสำคัญของเรา ไหนสาธิตวิธีการเลือกไม้ดิ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เอาไม้กายสิทธิ์อันไหน
นี่คือไม้ของเจ้า
<laughs>
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่
ดูความชันนะ ไม่ไหวบอกไหว
ขอพักก่อนได้ไหม
บนภูมีดอกไม้ด้วยนะครับ อันนี้มันคือดอกอะไร
ไม่รู้ มันต้องงอนงอนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เราถึงจุด เช็คอิน
ค่ะ
ที่แรกละ
นี่คือจุดแรกนะคะ
ประดูใหญ่
นี่คือจุดแรกนะคะ
กิโลครับพี่
สามสิบโลเองครับ
สามสิบโลครับ
ผมจะรีบขึ้นหลังบน
อ๋อ
ผมมีลงวันนี้
โอ้โห
ลงเขานี่แหละ
สู้ๆครับพี่
ครับแต่เขานัดเที่ยง
โอ้โห
ผมนัดเขาเที่ยง
ยี่สิบโลก็หอบแล้ว เป็นไงบรรยากาศ
ตกลงมาทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ ทั้งหมดมันกี่โล
มันสามพันเจ็ด
สามสิบเจ็ดโล
คือทั้งหมดคือสามโล
พี่หาบพี่ลูกหาบนะครับ
ก็นี่ไงไอ้นี่ตรงนี้เลยนี่ มันคือให้เขาไปก่อน
ตอนนี้ก็ถึงจุดพัก ตะเคียนคู่แล้วนะครับ
อ๋ออีกจุดหนึ่งเหรอ อันนี้อีกจุดหนึ่งเหรอ
นี่จุดตะเคียนคู่นี่ไง ต้นตะเคียนคู่ใหญ่ๆเนี่ย
ให้เด็กได้ให้ลูกลูกหลานหมดเลยเรา
เจอทางลาดนะครับ เหมือนสวรรค์ บอกความรู้สึกแล้ว
เดี๋ยวก็คงจะถึงแล้วแหละ
หืม
ก็รู้สึกดีขึ้น
หืม
เรื่อย
ดีขึ้นแล้วเหรอ
ๆเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไปถึงก็ได้ไปกิน เพราะจุดมุ่งหมายคือต้องขึ้นไปกินข้าวให้ได้
อืม
หิว แล้วตอนเย็นเราจะต้องไปกินเนื้อย่างกันให้ได้ด้วย
ผ่านทางชันมาเยอะแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว ไปลุยกันต่อ
A few moments later.
เท่าไหร่เอ่ย ลองชั่งดู วางเลย เจ็ดโล โอเค
จะถ่ายแล้วเหรอ
อืม ลองเขาดิ กี่โลเอ่ย สิบห้าโล ตอนนี้เรากำลังจะไป ดูพระอาทิตย์ตกที่ อะไรนะ นารายณ์
ไม่รู้อะไรนะอะไร
ผานารายณ์ แต่ว่า แต่ว่า อาจจะไม่เห็นเพราะว่า ฝนจะตก ตอนนี้ก็ออก
หมอกกำลังลงเลย
ใช่ ตอนนี้ก็ออกมาก่อนเวลาด้วย ออกมาตอน บ่ายสาม เพราะว่ากลัวฝนจะตก ก็เลยเดินมาก่อน เป็นชันเหมือนเดิม
ไม่ค่อยจะแมทกันเลยชุด เพราะว่าเป็นคนขี้หนาว ถุงมือสีแดงด้วย
ที่ถ่ายอะไรแต่เขาบอกมีขาอะไรก็ไม่รู้คือต้อง คือมันต่อยอดกันอะ
ที่เขาชอบถ่ายรูปกัน
ใช่
ใกล้แล้วครับ อีกร้อยห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรเขาจะกี้มาแค่ห้าสิบเมตรเหรอ
โอ้ย
ไปนะไปต่อ
ลากรองเท้าทีมาไม่ไหวแล้ว
ฮะ
นะครับอ๋อเขาเป็นสถานีกระจายวิทยุอะไรทุกอย่างครับ
ใช่ไม่น่าจะเสา เนาะไม่น่าใช่เสาสถานี
เขาบอกสถานีกระจายเสียงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ถ่าย ถ่ายนอกเลยอ่ะ
แต่มันก็มีหน้า เอ เอส หนูกับไม่
ของน้าไม่มีอ่ะ
อันนี้ครับเราถึงแล้ว จุดเช็คอินที่ผานารายณ์
สวยมากเลย
สวยมากครับ ดูบรรยากาศนะครับ หนูเจดีนะครับ
มียอดอะไร
ครับ แล้วเดี๋ยวไปผาไหนต่อ รอติดตามกันต่อไปครับสรุปแล้วคือเราจะไปเขาแม่ย่านะครับ ระยะทาง เจ็ดร้อยสี่สิบ เมตร จากเขาเจดีย์บรรยากาศก็น่าจะเหมือนกัน
เนี่ยมีเฟิร์นผุดตลอดเลย
ตอนนี้ก็เดินมาถึงผาแม่ย่าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันข้างบนมีอะไรถึงแล้วครับ เขาพระแม่ย่า ความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาพระอาทิตย์ตกนะครับ
ค่ะ
ที่ผาแม่ย่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายภาพแบบ Hyperlapse นะ ไหนๆก็ลองได้ซื้อกล้องมาแล้วก็จะลองถ่ายดู
คอยดูพระอาทิตย์ตก
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆไปก่อน เดี๋ยวคอยดูครับ ภาพออกมาจะเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังลงจากผาแม่ย่านะครับ ก็ว่าไปดูพระอาทิตย์มาแล้วแต่พระอาทิตย์ไม่มีให้เห็น ก็เลยต้องเดินกลับทางเส้นผานาลาย
อ้อมมาอีกทางหนึ่ง
มืดมาก อีกนิดเดียวครับพี่อยู่แค่ข้างหน้านี้เอง
ไม่เห็น
<laughs> แต่พาให้เห็นพระอาทิตย์หมอกเต็มเลย
หมอกบังหมดเลย
ใช่ ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับ เรากำลังจะเตรียมตัวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานารายณ์กัน นี่เต็นท์ของเรานะที่เรานอนกัน เป็นเล็กๆ ทำอะไรกัน
ภาคี
ครับเจอกันที่ผานารายณ์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ผานารายณ์
ผานารายณ์นะครับ มาดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่นะครับ
เทลงพื้นเลยอ่ะ
กินข้าวเช้าครับ
ก้อนเลยอ่ะ ก้อนใหญ่ๆไม่มีใครกล้ากินอ่ะ
เออตามมามาก้อนเลย
แต่ไม่ยอมไม่ยอมมาลงทีละชิ้นแบบเทลงแล้วก็ไม่คนเลยอ่ะ
ตอนเป็น